สวัสดีครับช่างโฮมครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีแต่งเดือยปากนก ที่บอกแต่งยังไงให้เดือยแหลมเดือยสวย ไม่เบี้ยวซ้ายไม่เอียงขวาไม่ขึ้นหน้าไม่ลงหลัง มาดูครับจะแนะนำ อันนี้ลูกเพจขอมา เอฟ ซี ขอมาผมก็ติดค้างอยู่ยังไม่ได้ทำให้วันนี้จะมาแนะนำให้ครับ มา เราเอาเลยครับซูมใกล้ๆเลย มีดปกติ เริ่มแรกหรือเวลาเราแต่งไปปกติเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยมีดจะเป็นลักษณะนี้อันนี้เป็นมีดของช่างโฮมนะครับ เดือยผมจะทำไว้แบบนี้ทุกเล่ม ของเราจะมีแบบนี้ทุกเล่มนะครับ พอเวลาแต่งเสร็จ พอแต่งเสร็จ พอไล่บางแต่งเสร็จเรียบร้อยจะเป็นลักษณะนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยครับ นี่คือวิธีไล่บางครับผมไล่บางเรียบร้อยแล้วอันนี้ให้ง่ายแก่การถ่ายทำนะครับผมบอกไว้ก่อนพอเวลาไล่บางเสร็จปั๊บ มีดก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับ ทีนี้ทำยังไงจะให้เดือยกลายเป็นเดือยปากนกเดือยสวยๆมีวิธีครับผม ถามมาเยอะก็ จัดให้ครับดูนะครับเดือยจะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับผมทีนี้ก็จะทำให้ดูว่าเวลาที่เราจะแต่งเดือยออกมาให้เป็นแบบปากนกสวยๆตามแบบไหนมาดูครับ อ่าใครมีหินสามสองศูนย์นะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับแต่งทรงแต่งเดือยนะครับ ส่วนผมวันนี้ผมจะใช้ หินตัวนี้ให้ พอจะได้เห็นง่ายๆจะได้มองง่ายๆจะได้ไม่ติดขัดนะครับถ้าหินตัวนี้มันจะใหญ่เกินไป ผมจะแนะนำให้วิธีแต่งเดือยของผมนะครับ หลีกเลี่ยงหิน กินเออมีดกินหินให้เป็นลูกคลื่นหลีกเลี่ยงนะใช้คำว่าหลีกเลี่ยงนะ เราจะเอียงมีด ลักษณะนี้หินก็จะเอียงตามมีดครับ ถ้าถ้ายกหินลักษณะนี้ ตัวหินจะเสียหายจะกลายเป็นคลื่น เพราะฉะนั้นเวลาเวลาที่เรา แต่งเดือยเนี่ย พยายามเอียงหิน ลงมาลักษณะนี้ครับตามตามร่องมีดนะครับเอียงลงมาหน่อยหนึ่ง ทีนี้เวลากินก็ เห็นช่วงนี้ไหมครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่ครับ อ่า อย่างนี้เลย นี่ครับ เห็นไหม ง่ายไหมเวลาไล่บางเสร็จเวลาแต่งมันจะง่ายขึ้นนะ เนี่ยมันก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้ถามผมว่า เวลาที่ช่างโฮมแต่งเนี่ยเห็นไวทำไมทางทำไวจัง เออไม่กลัว มีดเสียหายเหรอ บอกตรงเลยครับผมไม่กลัว เสียหายก็ทำใหม่ครับไม่ต้องไปกลัวมัน ดูนี่ครับ ผมเวลาใช้หินผมกินทั้งไปทั้งกลับอันนี้ฟังนะครับผมกินทั้งไปทั้งกลับไม่ปิดบังครับผมกินทั้งไปทั้งกลับ ผมไม่ไปอย่างนี้ครับ เพราะว่าวันวันหนึ่งผมแต่งมีดเนี่ยไม่ใช่แค่ สี่ห้าเล่มนะครับเราแต่งเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมกินมีดเนี่ย ผมกินทั้งไปทั้งกลับ นี่เลยครับ ฟังเสียงได้เลยครับ นี่ครับ ก็จะได้ลักษณะนี้เห็นไหมครับ สวยงามเดือยต้องอยู่ระหว่างร่องนะครับเห็นไหม เนี่ยร่องมีด เดือยจะต้องอยู่ระหว่างนี้พอดี ตรงกลางพอดีเห็นไหม เดือยจะสวยงามมาดูฝั่งนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ เดือยจะอยู่ลักษณะนี้ ดูด้านนอกเนี่ย อ่า มันจะมีความความอบอวบหน่อยเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการ หักยากขึ้น ถ้าทำเดือยแหลมยาวปิดขึ้นไปเนี่ย โอกาสหักมีสูงมากเพราะฉะนั้นด้านข้างเนี่ยจะช่วยอุ้มเดือยครับไม่ให้มันหักง่าย ทีนี้มาดูฝั่งนี้ ทำยังไงจะให้เดือยตรงนี้เนี่ยมีความคมเสมอกับหูมีดกับแก้มมีด อของตลับช่างโฮมนะครับ ผมจะบอกให้ ตรงเดือยนี่ครับตรงเดือยเนี่ยตรงเดือยเนี่ย ผมถูเหมือนกันครับ ไล่บางเหมือนกัน ผมไล่ให้เลย ผมเน้นเดือยเลยเนี่ยไม่ต้องเน้นห่างนะครับเน้นเดือยอย่างเดียวเลย เห็นไหมครับ ความเงามาแล้ว ทีนี้ท่านก็สามารถลง เบอร์ห้าร้อยหกร้อย แล้วก็ลงเบอร์ละเอียดได้เลยตามใจได้เลยครับทีนี้ก็จะคมกริบแล้ว อันนี้คือแนะนำวิธีทำเดือยปากนกครับ ผมก็จัดให้แล้วตามคำขอนะครับ อยากได้เดือยสวยๆแบบไหนก็จัดให้ ขอมาทำให้หมดครับ เนี่ยครับ แบบนี้ครับเนี่ย อันนี้ปากใหญ่หน่อย เห็นไหม นี่ก็ปลายจะมนนิดนึง อันนี้ป้องกันครับป้องกันเดือยหักง่าย ผมก็ ทำให้นิดนึง ส่วนตัวนี้เป็นแบบไล่บางเฉยๆยังไม่ได้แต่งเดือยก็จะอยู่ลักษณะนี้ส่วนเดือยเรามาแต่งทีหลัง ผมก็จะทำไว้แบบนี้ครับส่วนตัวนี้ก็คือ อ่า ไล่บาง ไว้เรียบร้อยเนี่ยครับ ส่วนเดือยแหลม เดือยปากนกก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ อ่าฝากไว้ด้วยครับร้านช่างโฮมครับมีอะไรก็สอบถามได้ ส่วน เดือยเม็ดข้าวโพดเม็ดใหญ่เม็ดเล็กเดี๋ยวผมทำให้อีกทีนึง ก็ติดค้างระหว่างเดือยขึ้นบนกับลงล่างจะแก้ยังไงไอ้นี่ที่ผมมาบอกอีกทีนึงผมติดค้างอยู่ผมยังไม่ลืมนะครับเดี๋ยวทำให้ฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับร้านช่างโฮมครับขายมีดนะจ๊ะ สั่งมาขายให้ ขอบคุณครับ